สำบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อดีแท็กพี่น้องเอ้ย แดดแจ๊ะแดดแจ้งพี่น้องมื้อนี้นะ หลังจากปั่นข้าวรอบแรกเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่ ฟ้าวย่านฝนฮำเนาะแล้วก็เลยปั่นซะ มื้อนี้เพิ่น แดดแจ๊แดดแจ้งพี่น้องเฮาก็มาตากข้าวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย้านข้าว เน่าเนาะย้านตกย้านโม้ ตากข้าวกับลูกชาย ตากเทื่อละสิบสอบพี่น้องเพราะว่าบ่มีหม้องปกเนาะบ่มีหม้องเท มันแห้งมื้อแลงเฮาก็สิแก่เมือเนาะมื้อละสิบ สิบสี่สิบห้าสอบนี่ล่ะเที่ยวละสี่สิบห้าสอบ เฮ็ดนาเฮ็ด เกี่ยวข้าวปีนี้ ยากเนาะพี่น้อง แบบฝนฮำฝนหยังเนาะ ก็ทำได้มาตากพร้อม ได้แปดสิบกระสอบเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี หลายคนก็สิ อยากรู้เนาะ ก็สิถามว่าได้จักกระสอบ ได้แปดสิบกระสอบพี่น้องถือว่าคาดหมายว่าเจ็ดสิบ รอบแรกเนาะอันนี้ได้แปดสิบกระสอบก็ถือว่าโอเค ร้อยสอบเพิ่นก็เอาหก สอบเนาะอันนี้เพิ่นเอาไปแล้วสี่ ยังเหลือสองเนาะ ยังนาเก้าไร่ข้าวเตี้ยขาวพี่น้อง ตากเพื่อสิตากหมดเนาะ ยากเติบเลยพี่น้องคันบ่ตากมันจะได้ เฮาเอาไว้กิน ย้านมัน เป็นข้าว ย้านมันเน่าคาเล้าเนาะมันเกิด เอางัวลงกิน หญ้าก็เอาขึ้นมาเลยพี่น้อง อันนี้แกบ แกบเฮาก็สิแก่ลงไร่นาเนาะเป็นฝุ่นพี่น้อง อัน แก่ลงไร่นา เฟืองก็สิอัดไว้ สิเอาเข้าไว้คอกให้งัวพี่น้อง บัดตกแล้ง กินบัดยามฝนเดือนเก้าเดือนสิบเนาะ เจ๊สายเนาะ ก็ไปอั่นทำบุญพี่น้อง อยู่บ้านนาบ่อ ลูกสาวน่ะกินเผอพี่น้อง พ่อน่ะกินข้าว เพิ่นบ่อยากข้าว เพิ่นว่าอยากซดน้ำมันฮ้อนว่าซั่น มาแต่โรงเรียน
ไม่ได้เป็นลุงนะลูก
ให้พ่อเอาแกก่อน ต้องหมักแนวใด
คือบ่มี เผออั่น ป้าเขียวพี่น้อง
อิหยัง
เผอป้าเขียวบ่
อืม
ร้านป้าเขียว เฝอกับเตี๋ยวอันเดียวกันนั่นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เฝอก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ข้าวปุ้น กะแล่ม
กะแลม
แฟบในเรือนเราหั้นเด้
กะแลมก็แปลว่าไอติม
แม่นบ่
ไอศครีมกะแลม อายาหมัดไว้ หนังเขาเขียนหนังสือก็ยังซ่า
สวัสดีป่าลุงแล้ว
สวัสดีป่าลุง
ว่าแต่มื้อนี้เรากินเฝอ
เพ้อเพ้อ
กินเฝอพี่น้องเราบ่ได้กินข้าว
แม่นอันนี้เศษมี่ เศษมี่
พอกินอิ่มแล้วพี่น้อง ต้มบักโมน้อยกับ ป่นปลาทู
อืม
ทอดปลาทูป่น เช้านี้ กินต้มหมูน้อยป๊าดคักเลย ยังคือบ่ใส่หยังหั้นน่ะ
อืมใช่แล้ว
เฮ็ดให้แม่เลยแหม
ชิมก่อน
มากินพร้อมกัน คือบ่ปลุกอ้าย
ให้หมักให้เจ้านี่
มา
อืม
กินเผออยู่เรือน
ได้แล้ว
สบายดีพี่น้อง กิน หลายอยู่ในกินกะ
คนหลายบ่
คนละลาย
เจ้าไปกับไผน่ะ
ไปกับพ่อบ้าน มีหมูไปไปเอาพ่อบ้านเป็นหมู
เอ้า บ่มีคนเลย เพราะวันปั่นเด้
ไม่ไป ไป ไปบ่เฮงแล้วก็มาจะไปโทรนำ
เอ้า เขาอั่น
เพียคำอ่อนแล้วก็พ่อบ้านเลิศ พ่อใหญ่พามอะไร
ฮะ
กินกิน อ้ายคือบ่ปลุก คือบ่ฮ้องอ้าย
เส้นร่อนสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อสุขุสุขคนพี่น้องจ้า
คำโตโตเลย มื้อแลงแก่ข้าวเมือพี่น้อง เมื่อเที่ยวละสิบกว่าสอบพี่น้องเอ้ย เราสิตาก เพราะย้านข้าวมันตกเน่า ย้านมันสุ้งเนาะ จักหน่อยมันสิเสียข้าวเรา เราตากไว้นำไคแหน่
สิขายอยู่
เขาแก่ไปเมื่อกี้นี่เต็มรถ
คือบ่เอิ้น
อีนายนางนั่นแหละ
ยายสุนะ
อือ
ถ้าบ่เอิ้น
อีนายอันนั้นล่ะ
ยายนางนะถ้าบ่เอิ้นเรา
อืม เราก็แนมเบิ่งมันมาเนาะ
ไปอยู่เขาเอิ้นเนาะ
เขาบ่เอาแล้วนะ เขารู้จักแล้ว ลุงวันบอกเราแล้ว เราก็แนมเบิ่งอยู่ นั่งเฝ้าไก่อยู่จอสอบข้าวขังไว้
อืม
ฮุบขึ้นมาพู้นอยู่ในคอกเต็มคอกเพิ่นบ่เข้ากิน
อืมอร่อย
มันก็อยากกินโตนึง โอ้ยจะมันแดดพี่น้องแดดมื้อนี้นะ แต่มื้อเฮาเกี่ยวข้าวเพราะว่ามีแต่แต่ฝน
เผ็ดใส่ มากินน้ำ
ตอนแรก ตอนแรกนะเฮ็ดหยังก็ลอย กฐิน
พละศึกษา
พละศึกษา
ออกแฮบ่แม่น
ออกกำลังกาย
ออกแรงงานเออบ่แม่น หัดกาย
หัดกาย
หม่อมเอ้ยมึงก็ไปนอนไกลๆกูแน่ มานอนเบียดนอนซี่อยู่นี่ แซ่บบ่อีหล่ะปรุงบ่ใส่บักพริก
บ่กินจักดี้หมากพริก ร่างกายเราจึงมีภูมิต้านทาน จั่งบ่อ่อน
พี่เลยไปสากโหลดนะ ปากเอาลงมาพี่
ให้แต่หมู่ซาดให้ กูสุกี้น่ะไปนอนนำแพนด้าเนาะ แพนด้าแพนด้าไปไสล่ะ แพนด้าน้อย ไปไสลอย นี่ สำบายดีสำบายดี สำบายดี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 บ่กินนมเลยเด้อพี่น้องเพิ่นยานมเลยออกนมเลย
ออกเองเนาะ
มีแต่ มีแต่เอาข้าวให้กิน
ว่าออกเองจะมันไม่เลี้ยงง่าย
ถือกันได้กับแมวนะ อย่าเฮ็ดกับกันเลี้ยงใส่กันก็ถือกัน
มันถึงกับบังม่อนผม
บ่
อืม
อ้าว แม่ลงมาก็บ่ได้วนนำแม่เด้ เผื่อเพิ่นอิ่มเด้เอเล่เอเล่ โอ้ย
มันกะปิ
ขาคงลงกงลงกง
แพนด้าเอ้ย
น่าเลียพระโตกอีก
อืม
ยังไงเนาะ
เพื่อเป็นประตูเดือง
แห้งปานนั้นบ่
เอาลง
มา ไป อ้อ สบายดีป้าลุง โอ้ย เป็นตาแพงอีหลีพี่น้อง สีหั่นนะ ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ ฮ้อนตะเว็นหรือฮ้อนฝนอันนี้ หือ
โอ้
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพอดีแท็กเด้อพี่น้อง หรือครอบครัวเจ๊สายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณในการรับชม สบายดี เฮงๆรวยๆพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคน